สวัสดีครับ ในคลิปสั้นวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงว่าร่างกายเราเนี่ยเอาเชื้อเพลิงที่เรารับประทานไม่ว่าจะเป็นกลูโคสหรือกรดไขมันเนี่ยไปใช้เป็นพลังงานได้อย่างไรในระดับเซลล์นะครับ ในระดับเซลล์เนี่ยเซลล์เราจะมีชีวิตได้ เพื่อทำให้เรามีชีวิตได้เนี่ยมันจำเป็นต้องอาศัยพลังงานนะครับ กระบวนการในการที่มันเผาผลาญเชื้อเพลิงให้เป็นพลังงานเนี่ย เราเรียกกระบวนการนั้นว่าเป็นกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการของระบบเผาผลาญ แต่กระบวนการของระบบเผาผลาญที่สำคัญจะอยู่ในระดับเซลล์นะครับ จะอยู่ในระดับเซลล์ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปถึงว่าร่างกายเราใช้น้ำตาลกลูโคสหรือใช้กรดไขมันสร้างพลังงานระดับเซลล์ได้ไงเนี่ย ผมอยากให้ดูภาพของ อ่าภายในเซลล์ก่อนนะครับว่าภายในเซลล์เป็นยังไง อันนี้เป็นเซลล์เซลล์หนึ่งในร่างกายนะครับของสิ่งมีชีวิต เราจะเห็นว่าตรงกลางของเซลล์เนี่ยภายในเซลล์ก็จะมีส่วนที่มีผนังเซลล์ ซึ่งเป็นตัวกำหนดขอบเขตของเซลล์นะครับ แล้วก็จะมีตัวนิวเคลียสคือสีชมพูตรงกลางเนี่ย เป็นเหมือนตัว coding เป็นตัวสั่งการเป็นศูนย์การสั่งการทั้งหมดภายในเซลล์ การที่บอกให้เซลล์ทำอะไรขึ้นอยู่กับว่า ดี เอ็น เอ ถูก กำหนดคำสั่งออกมายังไงนะครับ แล้วก็จะมีอวัยวะที่สำคัญที่อยู่ภายในเซลล์นะครับ อย่างที่เราเห็นก็คือว่า ภายในเซลล์จะมีน้ำสีเหลืองๆที่เราเรียกว่าไซโตพลาซึม นะ <coughs> ครับ เป็นสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายในเซลล์ อวัยวะภายในเซลล์เราก็จะเห็นว่าจะมีลักษณะที่เราเห็นเป็นตัวสีส้มๆที่เป็นชั้นๆที่เราว่า endoplasmic reticulum นะครับ มันจะเป็นตัวที่คอยรับสัญญาณจาก ดี เอ็น เอ ในการสร้างโปรตีนว่า ดี เอ็น เอ จะสั่งให้สร้างโปรตีนอะไรบ้างนะครับ ในส่วนที่เป็นไลโซโซมหรืออะไรต่างๆ พวกนี้รวมถึงไมโตคอนเดรียที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มเนี้ยก็คือไมโตคอนเดรียเนี่ย อวัยวะต่างๆภายในเซลล์นี้เราเรียกว่าออร์แกเนลนะครับ มันมีหน้าที่ในการทำงานต่างๆ แล้วแต่ ดี เอ็น เอ จะสั่ง นะครับ เพื่อให้ทำงานอะไรนะครับ อวัยวะที่เราจะพูดถึงที่สำคัญใน part นี้ก็คือเรื่องของไมโตคอนเดรียนะครับ เพราะไมโตคอนเดรียมีส่วนสำคัญ ในการที่จะกำหนดการสร้างพลังงาน เราจะเห็นว่าไมโตคอนเดรียจะอยู่ในไซโตพลาซึมที่อยู่ภายในเซลล์นะครับ คราวนี้กระบวนการสร้างพลังงานจากอาหารเนี่ย อย่างที่บอกคือร่างกายเราสามารถสร้างพลังงานได้จากสารอาหารหลักสามอย่างก็คือไขมัน คาร์โบไฮเดรต และก็โปรตีน แต่โดยทั่วไปร่างกายจะไม่ใช้โปรตีนเป็นพลังงานหลัก เพราะร่างกายเราจะใช้โปรตีนในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ดังนั้นพลังงานหลักที่ร่างกายเราใช้หลักๆจะเป็นไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรต แต่ไม่ว่าร่างกายจะใช้พลังงานหลักจากไขมันคาร์โบไฮเดรตหรือโปรตีนก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือกระบวนการที่ร่างกายจะนำเอา เปลี่ยนแปลงตัวสารอาหารสามชนิดนี้เข้าไปสู่ไมโตคอนเดรียเพื่อให้ไมโตคอนเดรียสามารถสร้างพลังงานให้เราได้เนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงสารอาหารเหล่านี้ให้กลายเป็นสารตัวกลางตัวหนึ่งที่เรียกว่าอะซิทิลโคเอนะครับอะซิทิลโคเอตัวที่ pointer ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ กระบวนการที่ถัดจากการสร้างอะซิทิลโคเอจะเป็นกระบวนการในไมโตคอนเดรียไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเห็นใน stage สามคือ citric acid cycle หรือที่เราเรียกว่า Krebs cycle ก็ตามเนี่ยนะครับหรือล่างสุดก็คือกระบวนการที่เราเรียกว่า electron transport chain ซึ่งจะเป็นกระบวนการที่สร้าง เอ ที พี หรือพลังงานในเซลล์ได้จำนวนมาก ทั้ง citric cyclic cycle หรือ Krebs cycle แล้วก็ electron transport จะเป็นส่วนที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ นั่นคือหมายว่าสารอาหารทุกอย่างจะต้องถูกเปลี่ยนเป็น acetyl CoA หมดแล้ว acetyl CoA คือตัวกลาง ก่อนที่จะเข้าสู่ไมโตคอนเดรียเข้าสู่ Krebs cycle เพื่อที่จะสร้างเป็นพลังงาน โอเคนะครับ เราจะเห็นว่ากรดไขมันหรือ free fatty acid กรดไขมันเนี่ยกรดไขมันจะมาจากไตรกลีเซอไรด์โอเคนะครับ กรดไขมันจะมาจาก ตัวไตรกลีเซอไรด์หรือ ไตรกลีเซอรอลนะฮะไตรอะซิลกลีเซอรอลนี่คือไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์จะประกอบด้วยกรดไขมันหรือ free fatty acid สามตัว แล้วก็โครงสร้างที่เป็นน้ำตาลคือกลีเซอรอลนะครับ เมื่อร่างกายเราสลายไตรกลีเซอไรด์จะได้กรดไขมัน สาม ตัว ซึ่งจะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นอะซิทิลโคเอด้วยกระบวนการที่ว่า beta oxidation ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดรายละเอียดต่อไป ในขณะเดียวกันโครงสร้างที่เป็นน้ำตาลคือกลีเซอรอลจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นไพรูเวตนะครับ ดังนั้นตัวในส่วนไพรูเวตเนี่ย ถูกเปลี่ยนแปลงมาจากอะไรได้บ้างนะครับไพรูเวตสามารถถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะซิทิลโคเอก่อนเข้าสู่ไมโตคอนเดรียได้ในสภาวะที่มีออกซิเจน แต่ถ้าในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนเนี่ยไพรูเวตจะถูกเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นกรดแลคเตตด้วยกระบวนการที่เรียกว่า fermented หรือ fermentation หรือการหมักนะครับ เราจะเห็นไพรูเวตสามารถเปลี่ยนแปลงมาจากคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนแปลงเป็นไพรูเวตก่อนได้ กระบวนการที่คาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนแปลงเป็นไพรูเวตเราเรียกว่ากระบวนการไกลโคไลซิสเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพต่อไป กระบวนการที่โปรตีนนะครับจะเข้าสู่กระบวนการถูกใช้เป็นพลังงานเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นไพรูเวตก่อนเช่นกันนะครับ และไพรูเวตถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นอะซิทิลโคเอได้ภายในไมโตคอนเดรีย ก่อนที่จะไมโตคอนเดรียจะนำเข้าไปใช้ใน Krebs cycle คราวนี้กระบวนการตรงจุดของ ไพรูเวตเนี่ย นะครับถ้าไม่มีออกซิเจนนะครับอย่างเช่น การที่คาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนแปลงเป็นไพรูเวตเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนเราเรียกว่ากระบวนการไกลโคไลซิสนะครับ ถ้าสมมติว่ามีออกซิเจนไพรูเวตจะเข้าสู่ไมโตคอนเดรียเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอแต่ถ้าไม่มีออกซิเจนไพรูเวตจะสามารถถูกเปลี่ยนแปลงเป็นกรดแลคเตตและเมื่อมีไกลโคเจนอ่ะมีออกซิเจนเข้ามาเมื่อไหร่ ร่างกายก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงกรดแลคเตตที่เกิดขึ้นให้กลับมาเป็นไพรูเวตและเข้าสู่ไมโตคอนเดรียเป็นอะซิทิลโคเอได้เช่นกัน ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าสมมติว่า ตัวอะซิทิลโคเอมีเยอะมากจนเกินไปนะครับมีเยอะมากจนเกินไป โดยเพราะอะซิทิลโคเอนั้นมาจากโปรตีนมากเกินไปนะครับอะซิทิลโคเอจะสามารถย้อนกลับมาเป็นไพรูเวตและเปลี่ยนแปลงไปเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือกลูโคสได้แต่อะซิทิลโคเอที่มาจากกรดไขมันไม่สามารถย้อนกระบวนการมาเป็นกลูโคสได้นะครับ โอเคเดี๋ยวตัวนี้ค่อยเห็นภาพต่อไป ผมต้องการให้เห็นภาพแค่ว่าตัวอะซิทิลโคเอเป็นตัวกลางถ้าเซลล์จะสร้างพลังงานโดยใช้ออกซิเจนนะครับ คราวนี้เรามาเห็นภาพในกระบวนการเผาผลาญน้ำตาลผมจะไม่พูดถึงกระบวนการเผาผลาญโปรตีนเพราะโดยทั่วไปร่างกายจะไม่เผาโปรตีนเป็นพลังงานหลักนะครับ ในกระบวนการที่ร่างกายใช้กลูโคสเป็นพลังงาน นะครับอยู่ภายในไซโตพลาซึมเมื่อกี้รูปร่างเซลล์จำได้นะฮะแต่อยู่นอกไมโตคอนเดรียอยู่ในไซโตพลาซึมของเซลล์แต่อยู่นอกไมโตคอนเดรียเนี่ย กระบวนการไกลโคไลซิสจะเปลี่ยนกลูโคสหนึ่งโมเลกุลให้กลายเป็นไพรูเวตสองโมเลกุลนะครับกระบวนการไกลโคไลซิสนี้เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยออกซิเจนนะครับซึ่งเราจะได้พลังงานเป็น เอ ที พี ประมาณสอง เอ ที พี ดังนั้นกลูโคสเปลี่ยนเป็นไพรูเวตได้พลังงานสอง เอ ที พี โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจน แต่ถ้าสมมติว่าร่างกายจะ ใช้ไพรูเวตต่อเพื่อให้สร้างพลังงานได้มากขึ้นจำเป็นต้องเข้าสู่ไมโตคอนเดรียในภาวะที่มีออกซิเจน ไพรูเวตจะเข้าสู่ไมโตคอนเดรียแล้วเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอไพรูเวตสองโมเลกุลจะถูกเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอสองโมเลกุล นะครับเช่นกัน อะซิทิลโคเอคือสารตัวกลางที่ไมโตคอนเดรียจะใช้ในการสร้างพลังงานนะครับ และหลังจากนั้นอะซิทิลโคเอจะเข้าสู่ Krebs cycle Krebs cycle กระบวนการใน Krebs cycle เนี่ย จะเป็นกระบวนการที่สร้างพลังงานจากอะซิทิลโคเอและในขณะเดียวกันจะสร้างสารที่เรียกว่าตัวบนคือ เอ็น เอ ดี เอช แล้วก็ เอฟ เอ ดี เอช สอง นะครับ สารตัวนี้จะเป็นสารที่เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า electron transport เพื่อทำให้ได้พลังงานเพิ่มมากขึ้นดังนั้นอะซิทิลโคเอสองโมเลกุลเนี่ยในกระบวนการ Krebs cycle เราจะได้พลังงานสอง เอ ที พี แต่เราจะได้หก เอ็น เอ ดี เอช แล้วก็สอง เอฟ เอ ดี เอช สอง นะครับเข้าสู่ electron transport ซึ่งสารสองตัวนี้นะครับจะ ในกระบวนการ electron transport จะมีออกซิเจนมารับอิเล็กตรอน และก็จะได้ สามสิบสี่ เอ ที พี เพิ่มขึ้นมานี่คือจบกระบวนการ คราวนี้ในกระบวนในกระบวนการที่เราออกซิเจนไม่พออย่างเช่นเราออกกำลังกายรูปแบบ High Intensity ออกซิเจนไม่พอเนี่ยกระบวนการใช้กลูโคสจะสิ้นสุดลงแค่การสร้างไพรูเวตและไพรูเวตเปลี่ยนเป็นกรดแลคเตต ดังนั้นเราจะได้เราจะเผาน้ำตาลเยอะแต่ได้พลังงานน้อยลงนะครับ มันจะเป็นการ burn ไกลโคเจนหรือน้ำตาลในปริมาณที่สูงเพราะไม่สามารถสร้าง ออกซิเจนไม่พอก็เข้าสู่ไมโตคอนเดรียไม่ได้เราจะได้แค่สอง เอ ที พี ต่อหนึ่งโมเลกุลของ น้ำตาลพร้อมกับเราได้กรดแลคเตตเกิดมากขึ้นจนกว่าเราจะหายใจได้ออกซิเจนเข้าไปถึงจะสลายกรดแลคเตตกลับมาเป็นไพรูเวตแล้วเอาเข้าไปสู่ไมโตคอนเดรียโดยการสร้างเป็นอะซิทิลโคเอนี่คือกระบวนการกลูโคสเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญน้ำตาล คราวนี้เวลาการเผาผลาญไขมัน กระบวนการที่เราสลายไขมันมาเป็นกรดไขมันเนี่ยมาเป็นพลังงานกรดไขมันถูกสลายมาจากไตรกลีเซอไรด์นะครับ เราได้กรดไขมันอิสระกรดไขมันอิสระในการสลายกรดไขมันอิสระเราเรียกว่าเบต้าออกซิเดชัน กระบวนการเผาผลาญกรดไขมันเป็นกระบวนการที่เรียกว่า fatty acid catabolism นะครับเป็นการสลายไขมันเพื่อเป็นพลังงาน ผมยกตัวอย่างนะครับเราจะเห็นว่าสายไขมันตัวนี้นะครับสายกรดไขมันตัวนี้สีวงกลมสีส้มที่เราเห็นเนี่ยคือสายของคาร์บอนนะครับรวมทั้งเนี่ยสายทั้งหมดเนี่ยรวมสีส้มกับสีเขียวอ่อนเนี่ยนะครับ เราจะมีกรดไขมันตัวหนึ่งซึ่งมีคาร์บอนอยู่สิบแปดอะตอมของคาร์บอนนะครับ การสร้างอะซิทิลโคเอหนึ่งโมเลกุลจะใช้คาร์บอนสองอะตอมนะครับดังนั้นกระบวนการเบต้าออกซิเดชันของกรดไขมันคือกระบวนการตัดทีละสองอะตอมของคาร์บอนเพื่อสร้างเป็นอะซิทิลโคเอเราก็จะเห็นว่าเมื่อมันตัดออกไปตัดออกไปสายคาร์บอนก็จะสั้นลงมาแล้วเราก็จะได้อะซิทิลโคเอนะครับ ในกระบวนการตัดเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อร่างกายเราในภาพนี้เราสลายไตรกลีเซอไรด์ออกมาเป็นกลีเซอรอลกับกรดไขมัน กรดไขมันจะเข้าสู่เบต้าออกซิเดชันโดยการมีการเปลี่ยนแปลงตัดสอง คาร์บอนให้กลายเป็นอะซิทิลโคเอ โดยใช้เอนไซม์สี่ตัวอันนี้ไม่ต้องจำชื่อนะฮะจำได้ว่ามีเอนไซม์สี่ตัวคือสีฟ้าสีชมพูสีม่วงสีเหลืองเนี่ยนะครับ คราวนี้กระบวนการเบต้าออกซิเดชันในการสลายไขมันเป็นกระบวนการที่เป็น fatty acid catabolism หมายว่าสลายกรดไขมันเพื่อใช้เป็นพลังงาน กระบวนการที่ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงสารอาหารอื่นมาสร้างเป็นกรดไขมันมากขึ้นเราเรียกว่า fatty acid anabolism นะครับ การสร้างกรดไขมันหรือ anabolism จะอยู่ใน fed state นั่นคือร่างกายเราสร้างกรดไขมันและสร้างไตรกลีเซอไรด์เดี๋ยวผมจะมีภาพให้เห็น ในขณะเดียวกันเวลาเราเข้าสู่ fasted state เนี่ยอินซูลินลดต่ำลงร่างกายจะมีการสลายกรดไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานที่เรียกว่าเบต้าออกซิเดชันหรือเป็นกระบวนการที่เรียกว่า catabolism ของกรดไขมันหรือ fatty acid catabolism นะครับคราวนี้เรามาดูว่า เวลาที่ร่างกายเรานำเอากรดไขมันเนี่ยไปสร้างเป็นอะซิทิลโคเอแล้วก็สร้างเป็นพลังงานในร่างกายเราเนี่ย ในกระบวนการระดับไมโตคอนเดรียหรือโรงงานสร้างพลังงานมันทำงานยังไงนะครับ มันจะต้องอาศัยสารตัวหนึ่งเราจะเห็นว่าเส้นผนังสีเขียวนี่คือผนังของไมโตคอนเดรียนะครับส่วนโซนสีขาวคือในไซโตพลาซึมคือนอกไมโตคอนเดรียส่วนสีชมพูที่เราเห็นเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ในไมโตคอนเดรียนะครับการที่เราจะสลายกรดไขมันได้เราจำเป็นต้องเอากรดไขมันในไซโตพลาซึมหรือโซนสีขาวเข้าไปในโซนสีชมพูซึ่งอยู่ภายในไมโตคอนเดรีย คราวนี้ปัญหาคืออะไรฮะไอ้ผนังสีเขียวของไมโตคอนเดรียมันปกโดยปกติแล้วมันไม่อนุญาตให้กรดไขมันเนี่ยเข้าไปในผนังเซลล์ได้ มันไม่อนุญาตให้กรดไขมันเข้าไปภายในผนังเซลล์ได้มันจำเป็นต้องอาศัยสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าคาร์นิทีน นะครับเพราะมันจะมีตัวรับสัญญาณที่อนุญาตให้กรดไขมันเข้าไป ภายในเซลล์ไมโตคอนเดรียได้เราเรียกว่า carnitine นะครับ transferase นะครับคือตัวสีเขียวนี้ดังนั้นเวลาที่เรามีกรดไขมันกรดไขมันจะมาเกาะกับ carnitine นะครับกรดไขมันสายยาวจะเกาะกับ carnitine เมื่อกรดไขมันเกาะ carnitine แล้วนะครับ มันจะสามารถที่จะ carnitine จะกระตุ้นตัว carnitine transferase ตัวนี้นะครับตัวก้อนสีเขียวนี้เพื่อนำเอาตัว กรดไขมันที่เกาะกับ carnitine เนี่ยผ่านผนังเซลล์เข้าไปภายในเซลล์ได้นะครับ เข้าไปภายในเซลล์เมื่อเข้าไปในเซลล์แล้วนะครับตัว carnitine ตัวนี้ก็จะแยกออกจากกรดไขมัน นะครับ แยกออกจากกรดไขมันอันนี้คือ carnitine แยกมาแล้ว carnitine ก็จะซึมกลับออกมาในไซโตพลาซึมเพื่อนำกรดไขมันเข้าเซลล์รอบต่อไป คราวนี้กรดไขมันที่เข้ามาภายในไมโตคอนเดรียก็จะผ่านกระบวนการเบต้าออกซิเดชันผ่านสี่เอนไซม์ที่ผมไม่เห็นเมื่อกี้เพื่อเปลี่ยนเป็น acetyl CoA นะครับในการเปลี่ยนเป็น acetyl CoA มันก็จะมีการตัดทีละสองคาร์บอนอะตอมตัดทีละสองคาร์บอนอะตอมเพื่อสร้าง acetyl CoA ดังนั้นถ้าคุณมี ตัวกรดไขมันซึ่งมีคาร์บอนอะตอมสิบหก คาร์บอนอะตอมซึ่งอย่างเช่น palmitic acid เนี่ยนะครับคือกรดไขมันที่มาจากน้ำมันปาล์มเนี่ยซึ่งมีสิบหกอะตอมคาร์บอนมันก็สามารถสร้างได้แปด acetyl CoA แปดโมเลกุลของ acetyl CoA นะครับดังนั้น beta oxidation คือกระบวนการที่ตัดทีละสองคาร์บอนตัดทีละสองคาร์บอนออกจากกรดไขมันเพื่อสร้าง acetyl CoA นะครับ ถ้ามันมีสิบแปดสายเราก็จะได้เก้า acetyl CoA อ่าถ้ามันมีสิบแปดคาร์บอนอะตอมในกรดไขมันเราก็จะได้เก้า acetyl CoA ถ้ามันมีสิบหกเราก็ได้แปด acetyl CoA เพื่อเข้าสู่ Krebs cycle ต่อไปโอเคนะครับ โอเคคราวนี้เนี่ย อ่าผมอยากจะให้เห็นนะครับในกระบวนการตรงนี้เมื่อมันได้ acetyl CoA เนี่ย acetyl CoA ก็จะเข้าสู่ Krebs cycle สมมติว่า acetyl CoA นี้มาจากไขมันนะครับ พอ acetyl CoA เนี่ยเข้าสู่ Krebs cycle นี่คือวงจรของ Krebs cycle นะครับ วงจรของ Krebs cycle หลักการก็คือว่ามันต้องการสร้างสารที่เรียกว่า เอ็น เอ ดี เอช นะครับ เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช สอง ตัวนี้ นะครับ กระบวนการมันจะเปลี่ยน acetyl CoA เป็นกรดซิเตตแล้วก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ กระบวนการนี้เราจะได้ เอ็น เอ ดี เอช เอ็น เอ ดี เอช จะเข้าสู่กระบวนการ Electron Transport Chain แต่ในกระบวนการ Krebs Cycle หนึ่งโมเลกุล ของ acetyl CoA จะสามารถสร้าง หนึ่ง เอ ที พี นะครับ จะสามารถได้ หนึ่ง เอ ที พี ถ้าเป็นน้ำตาลเนี่ยซึ่งน้ำตาลหนึ่งโมเลกุลจะได้สอง acetyl CoA คุณก็จะได้พลังงาน อ่าคุณก็จะได้ใน Krebs Cycle คุณจะได้สอง เอ ที พี ออกมา แต่หนึ่งโมเลกุลของกรดไขมัน สมมติว่าโมเลกุลของกรดไขมันของคุณเป็น palmitic acid ซึ่งมี สิบหก คาร์บอน คุณจะได้แปด acetyl CoA ในกระบวนการ Krebs Cycle มันก็จะสร้างพลังงานจากหนึ่งโมเลกุลของกรดไขมัน palmitic acid จากหนึ่งสายของกรดไขมันเนี่ยนะครับ ได้ แปด เอ ที พี เช่นกัน ดังนั้นการเผาผลาญไขมันจึงได้พลังงานมากกว่าการเผาผลาญน้ำตาล เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งโมเลกุลของ ไขมันสามารถสร้างอะซิทิลโคเอได้มากกว่าหนึ่งโมเลกุลของ กลูโคสนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยในกระบวนการที่เกิดอะซิทิลโคเอเยอะนะครับ ถ้าอะซิทิลโคเอนั้นเนี่ย มันเยอะโดยการเยอะมาจากกลูโคส อันนี้ ผมให้เห็นภาพคร่าวๆอะซิทิลโคเอสามารถเยอะได้โดยมาจาก การสลายกรดไขมันก็ได้นะครับ หรืออะซิทิลโคเออาจจะเยอะมากๆโดยการมาจาก น้ำตาลหรือกลูโคสก็ได้ เพราะสุดท้ายมันเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอเหมือนกันนะครับ หรือจากกรด อะมิโนจากโปรตีนที่คุณทานก็ได้ ในกรณีที่นะครับอะซิทิลโคเอของคุณมาจากกลูโคสกับกรดอะมิโนนะครับ โดยการถูกเปลี่ยนไปเป็นไพรูเวตและไพรูเวตเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอปริมาณอะซิทิลโคเอที่เยอะมากเกินไปใน Krebs cycle เนี่ย Krebs cycle จะเปลี่ยนอะซิทิลโคเอให้กลายเป็นซิเตรตในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่คือซิเตรตในปริมาณที่เยอะ ซิเตรตที่เยอะเนี่ยจะถูกขับออกนอกไมโตคอนเดรียนะครับ แล้วก็จะถูกเปลี่ยนกลับให้กลายเป็นอะซิทิลโคเออีกทีหนึ่งแล้วนำไปสร้างเป็นกรดไขมัน ดังนั้นถ้าอะซิทิลโคเอมันเยอะมาจากการกินกลูโคสหรือโปรตีนนะครับ สุดท้ายมันจะถูกเปลี่ยน จะถูกผลักออกมานอกไมโตคอนเดรีย แล้วก็นำไปสร้างเป็นกรดไขมันในไซโตพลาซึมได้นะครับ ตรงกันข้ามถ้าอะซิทิลโคเอนั้นมาจากการสลายกรดไขมันนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนอะซิทิลโคเอส่วนเกินให้กลายเป็นสารที่เรียกว่าคีโตน นะครับ ตัวที่ควบคุมว่า ตัวอะซิทิลโคเอที่เยอะมาจากน้ำตาลหรือกรดไขมันจะถูกนำไปสร้างเป็น คีโตนหรือถูกนำไปสร้างเป็นไขมันมากขึ้น นะครับอะซิทิลโคเอที่มากเกินจะถูกนำไปสร้างไขมันเยอะขึ้นหรือสร้างคีโตนมากขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าพลังงานที่คุณกินเข้ามามาจากอะไร ซึ่งตัวที่ส่งสัญญาณบอกไมโตคอนเดรียคืออินซูลิน เพราะถ้าคุณกินกลูโคสกับกินโปรตีนปริมาณมากอะซิทิลโคเอ อ่ะกลูโคสกับกรดอะมิโนจากโปรตีนจะกระตุ้นอินซูลินสูงขึ้นอะซิทิลโคเอที่ได้จากการสลายกลูโคสจากกรดอะมิโน อินซูลินที่สูงขึ้นจะส่งสัญญาณบอกเซลล์นะครับว่ากรดซิเตรตในปริมาณที่มากขึ้นจากอะซิทิลโคเอให้นำไปสร้างเป็นไขมัน มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าอะซิทิลโคเอที่มากมาจากการสลายไขมัน มันจะอยู่ในสภาวะที่อินซูลินต่ำนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยโดยเฉพาะเซลล์ตับเนี่ยจะเปลี่ยนตัวอะซิทิลโคเอในปริมาณที่เยอะเนี่ยให้กลายเป็นสารที่เรียกว่าคีโตน เพื่อส่งไปให้เซลล์ต่างๆ ใช้เป็นพลังงานแทนน้ำตาล ดังนั้นอะซิทิลโคเอที่สูงเกินนอกเหนือจากการที่เผาผลาญเป็นพลังงานใน Krebs cycle กับ electron transport แล้วเนี่ย จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันหรือถูกเปลี่ยนไปเป็นคีโตน ขึ้นอยู่กับว่าอินซูลินสูงหรือต่ำซึ่งก็ขึ้นกับว่าอาหารที่คุณกินเนี่ยกระตุ้นอินซูลินหรือไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับ คราวนี้ ในกระบวนการที่ คุณกินอาหารเข้ามาเนี่ย acetyl CoA มุมซ้ายล่างสุดนะฮะ acetyl CoA ที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับ ที่มาจากการกินอาหารประเภทของกลูโคส หรือกรดอะมิโนปริมาณมาก จะมาพร้อมกับการกระตุ้นอินซูลินนะครับ จะมาพร้อมกับการกระตุ้นอินซูลิน อินซูลินที่สูงขึ้นพร้อมกับ acetyl CoA ที่มาจาก การที่มันออกมาจากกรดซิเตตแล้วย้อนกลับมาในกระแสเลือดพร้อมอินซูลินสูงเนี่ย อินซูลินจะกระตุ้นเอนไซม์ตัวนึงคือ acetyl CoA carboxylase ก็คือไอ้ตัวสีส้มๆเนี่ยนะครับตรงปลายลูกศรผมเนี่ย มันจะเปลี่ยน acetyl CoA เนี่ยให้กลายเป็นสารที่เรียกว่า malonyl CoA malonyl CoA เนี่ย เป็นตัวส่งสัญญาณบอกว่าณตอนนี้ acetyl CoA ที่เยอะมาจากกลูโคสกับกรดอะมิโนในภาวะที่อินซูลินสูง ตัว malonyl CoA ก็จะส่งสัญญาณในการปิดสวิตช์ตัวก้อนสีเขียวตัวใหญ่นี้คือ carnitine transferase ทำให้ตัวไมโตคอนเดรียไม่สามารถเอากรดไขมัน เข้าไปภายในเซลล์ได้นั่นคือหมายความว่า ถ้าคุณกินน้ำตาล acetyl CoA จากแป้งน้ำตาลเยอะขึ้นอินซูลินที่สูงขึ้น จะกระตุ้นทำให้ malonyl CoA ถูกสร้างทำให้หยุดกระบวนการ beta oxidation นะครับ เพื่อส่งสัญญาณบอกร่างกายว่าตอนนี้ให้ใช้ acetyl CoA ที่มาจากกลูโคสเป็นหลัก นะครับ นี่คือกระบวนการที่ทำไมผมถึงบอกว่าในระดับเซลล์เนี่ยเวลาที่เซลล์มันใช้พลังงานจากน้ำตาลมันจะหยุดการใช้พลังงานจากไขมันโอเคนะครับร่างกายก็จะหยุดการใช้พลังงานจากไขมันและหันมาใช้พลังงานจากน้ำตาลอย่างเดียวโอเคนะครับ โอเคโดยสรุปนะครับโดยสรุป หลังคุณกินอาหารหรือ feeding state หรือ post prandial ก็คือหลังคุณกินอาหารเนี่ยหลังคุณกินอาหารนะครับ ปริมาณของกลูโคสที่สูงขึ้นพร้อมกับอินซูลินที่สูงขึ้นนะครับ กลูโคสที่สูงขึ้นจะถูกเปลี่ยนเป็นไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็น acetyl CoA นะครับในช่วง free state พร้อมกับอินซูลินก็จะกระตุ้น acetyl CoA carboxylase นะครับสีเขียวนี้เพื่อเปลี่ยน acetyl CoA ที่ถูกเปลี่ยนมาจากกลูโคสให้กลายเป็น malonyl CoA เพื่อปิดสวิตช์ beta oxidation คือยับยั้งการเผาไขมัน และในขณะเดียวกันตัว malonyl CoA เนี่ย malonyl CoA เนี่ย ก็จะสามารถสื่อสัญญาณบอกระบบของร่างกายว่า ให้เอา acetyl CoA ส่วนเกินเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นไขมันหรือ lipogenesis มากขึ้นนะครับ แต่พอคุณเข้าสู่ fasting state ในภาพขวามือนะครับ ระดับน้ำตาลลดลง อินซูลินลดลง เมื่ออินซูลินลดลงก็หยุดการกระตุ้น acetyl CoA carboxylase นะครับ การที่อินซูลินลดลงกระตุ้น ตัวที่เราว่าตัวรับสัญญาณสารอาหารหรือ nutrient sensor ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม พี เค ที่สูงขึ้นกลูคากอนที่สูงขึ้น อีพิเนฟรินที่สูงขึ้นนะครับ จะเป็นการสื่อสารกับร่างกายว่าไม่มีพลังงานจากกลูโคสหรือพลังงานจากกลูโคสคุณลดระดับลงนะครับ อะซิลโคเอที่เกิดขึ้นจะเป็นอะซิลโคเอที่มาจากกระบวนการสลายไขมันหรือ beta oxidation ของกรดไขมัน แล้วก็ไม่มีการสร้าง malonyl CoA ทำให้หยุดกระบวนการสร้างไขมันและมีการสลายไขมันเป็นพลังงานโดยการที่กรดไขมันจะถูกสลายเป็น อะซิลโคเอภายในไมโทคอนเดรียและอะซิลโคเอก็จะเข้าสู่ Krebs cycle นะฮะสร้าง เอ็น เอ ดี พี เอช สร้าง เอฟ เอ ดี เอช สอง และเข้าสู่กระบวนการ electron transport นะครับ ดังนั้นภาพรวมนี่คือการสร้างพลังงานเราจะเห็นว่า สิ่งที่ผมพยายามจะบอกคือภายในเซลล์เดียวกันร่างกายเนี่ยถึงแม้มันจะใช้อะซิลโคเอเป็นตัวกลางแต่ถ้าอะซิลโคเอมาจากกลูโคสกับอะซิลโคเอที่มาจากไขมัน มันจะมีการยับยั้งซึ่งกันและกันนะครับมันจะมีการยับยั้งซึ่งกันและกันมันจะไม่ใช้พร้อมๆกันนี่คือกระบวนการสร้างพลังงานในร่างกายเรานะครับ นี่คือกระบวนการสร้างพลังงานในร่างกายของเรา นะครับ อันนี้คือรูปแบบอาจจะดูซับซ้อนนะครับจุดประสงค์หนึ่งในการทำคลิปนี้ของผมก็เพื่อที่จะ สร้างความเข้าใจของตัวผมเอง นะครับ คืออย่างที่ผมบอกการแชร์ลิงคือการทำให้เข้าใจ การที่ผมทบทวนความเข้าใจแล้วมาพูดนี้จุดหลักของผมคือ ต้องการสร้างความเข้าใจให้กับตัวเองนะครับเพื่อให้ไม่ลืมและในขณะเดียวกันเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของการสร้างพลังงานในระดับเซลล์ที่ลึกลงไปนะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยปกติพยายามจะทำเป็นสิบนาทีแต่คลิปนี้ประมาณยี่สิบนาทีต้องขอบคุณทุกท่านที่ใส่ใจในการให้การรับฟังนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะทำคลิปสั้นแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับขอบคุณครับ